อยู่กับเขาแต่ใจเขาลอยมาหาคุณ มาเช็คดูกันครับว่ามีวินาทีไหนบ้างที่เขาอยู่กับมือที่3แล้วใจของเขาลอยมาหาคุณ มาเปิดไพ่ดูกันครับว่ามีข้อเสียอะไรบ้างของมือที่3ที่ทำให้เขานึกถึงคุณนะครับ และเร็วๆนี้เขาจะทนไม่ไหวแล้วกลับมาหาคุณหรือไม่ ขอให้คุณตั้งจิตและเลือกไพ่มาให้ผม1ชุดหลังจากนี้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าเลือกชุดที่1หรือชุดที่2แล้วกดติดตามให้กับผมเพื่อเป็นค่าครูในการทำนายดวงชะตาครั้งนี้ครับ ขออนุญาตเปิดดวงนะครับขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรคนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่ตอนนี้นะครับขอเปิดไพ่เช็คพลังงานครับ จุดไหนนะครับที่มือที่3เนี่ยนะครับนะทำให้เขาหงุดหงิด อะไรที่เขาทำให้อะไรที่ทำให้เขาคิดถึงคุณ และเขาจะกลับมาหาคุณหรือไม่นะครับสุดท้ายแล้ว มาดูกันครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1ผมจะให้ดูไพ่ก่อนนะครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่2ผมจะให้ดูไพ่ก่อนนะครับ โอเค มาดูกันครับ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดหัวใจนะครับเพื่อเป็นการเป็นค่าครูในการทำนายดวงชะตาครั้งนี้นะผมทำนายสดนะครับผมจะไม่ตัดอะไรทั้งนั้นนะครับเพื่อให้คุณเนี่ยได้รับชมคำทำนายแบบเรียวๆนะครับแบบชัดเจนนะครับนะไม่มีการใช้ AI ทั้งนั้นนะครับนะช่วงนี้หมอดูปลอมเยอะนะครับนะมาดูกันครับ ไพ่ใบแรกปัญหาครอบครัวปัญหานี้ทำให้เขาหงุดหงิด ไพ่ใบที่2อะไรที่ทำให้เขานึกถึงคุณ เหตุผลคุณเป็นคนที่มีเหตุผลไพ่ใบที่3เขาจะกลับมาหาคุณไหมอันนี้เดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับเรามาดูคำทำนายอย่างละเอียดนะคุณได้เห็นไพ่แล้วนะต่อไปนี้ผมจะ ดูจากพลังงานของไพ่แล้วก็ทำนายนะครับ อะไรที่ทำให้เขาหงุดหงิดเวลาที่เขาอยู่กับมือที่3สิ่งที่ผมเห็นนะอันดับแรกเลยก็คือปัญหาครอบครัวนะครับผมมองว่ามือที่3คนนี้เขาดูเหมือนเป็นคนที่มีปัญหาครอบครัวนะหรือมีปัญหากับผู้ใหญ่หรือมีปัญหาเกี่ยวกับลูกเกี่ยวกับแม่อะไรทำนองเนี้ยแล้วชอบเอาปัญหามาให้เขาชอบมาชี้หน้าด่าเขาชอบมาต่อว่าเขาชอบมาใช้อารมณ์กับเขาประมาณนี้หรือมันมีอะไรก็มาลงที่เขาอะนะครับจากไพ่ที่เปิดขึ้นมาเนี่ย ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ยรู้สึก รำคาญไม่อยากฟังเจ็บปวดเขาหงุดหงิดมากนะครับนะเวลาที่เจอกับความรู้สึกแบบเนี้ยเขาคิดว่าทำไมผู้หญิงคนนี้แบบ อารมณ์รุนแรงขนาดนี้นะเพราะตอนแรกๆที่เจอกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้หน้าตาดีหรือหน้าตาถูกใจเขานะครับนะแต่ไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้อารมณ์แบบรุนแรงประมาณนี้นะครับนะหรือบางคนแบบลงไม้ลงมือนะหรือบางคนแบบด่าถึงครอบครัวของเขาอะไรทำนองนี้นะในไพ่ที่เปิดขึ้นมา ก็คือปัญหาที่เขาแบบรู้สึกไม่โอเคเลยนะหรือรู้สึกหงุดหงิดรู้สึก ทำให้เขานึกถึงคุณนะก็คือ อารมณ์ของผู้หญิงผู้หญิงคนนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ชอบต่อว่าหรือชอบแบบทำให้เขารำคาญใจ แล้วอะไรที่ทำให้เขาแบบรู้สึกนึกถึงคุณนะเวลาที่ผู้หญิงคนนี้ต่อว่าเขานะอาจจะต่อว่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณเกี่ยวกับลูกของคุณหรือเกี่ยวกับที่บ้านของคุณอะไรก็ตามแต่เนี่ยตรงนี้เขามีความรู้สึกไม่พอใจนะเขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างที่จะลามปามมาถึงคุณหรือลามปามมาถึงคนในครอบครัวหรือลามปามมาถึงลูกอะไรทำนองนี้เหมือนผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่เจ้ากี้เจ้าการจัดการทุกอย่างทุกเรื่อง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าเขารู้สึกไม่โอเคและเขาก็รู้สึกนึกถึงคุณนะ แล้วอะไรที่ทำให้เขารู้สึกนึกถึงคุณอีกนะคนที่เลือกไพ่ชุดที่หนึ่งนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงบัณฑิตความรู้นะครับนะเหตุผลหลักการนะ คือเขานึกถึงคุณเขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่พูดเป็นคนอธิบายเป็นคนที่ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ย เขาคิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุผลไม่ใช้อารมณ์เหมือนผู้หญิงคนนี้ คุณทำอะไรก็ตามแต่คุณมักจะมีขอโทษนะครับคุณทำอะไรก็ตามแต่คุณมักจะมีข้อมูลมีหลักการมีอะไรที่มันเชื่อถือได้คุณมักจะมีเหตุผลบางคนนะการศึกษาดีคุณเป็นคนที่การศึกษาดีคุณเป็นคนที่เรียนดีหรือคุณได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากที่บ้านเป็นอย่างดี ซึ่งตรงนี้แหละมันทำให้ เขาเอาไปเปรียบเทียบกับมือที่3ซึ่งมือที่3ไม่มีตรงนี้เลยนะครับนะคุณกับเขาเนี่ยเหมือนเป็นคนที่ตอนคบกันตอนดีกันนะเหมือนพากันมาเจริญอะหรือสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันประมาณนี้ นะครับนะ คุณเรียนจบมาเขาเรียนจบมาแล้วก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวทำนู่นทำนี่ทำนั่นให้ชีวิตมันดีขึ้นนะแต่กับอีกฝ่ายเหมือนจะเอาแต่ปัญหามาให้เขานะแล้วยังลามปามมาถึงครอบครัวของคุณอีกนะหรือเรื่องส่วนตัวของเขาลึกๆอีกนะครับนะ นั่นแหละสิ่งที่เขานึกถึงคุณตลอดสิ่งที่เขานึกถึงคุณเสมอคือ คุณทำอะไรก็ตามคุณจะเป็นคนที่มีเหตุผลคุณจะพูดอะไรก็ตามคุณจะพูดด้วยข้อมูลนะคุณจะพูดด้วยความจริงเพราะคุณเป็นคนที่ชอบความจริงชอบการซื่อสัตย์ไม่ชอบการนอกลู่นอกทางนะแล้วคุณเป็นคนที่ไม่นอกลู่นอกทางด้วยตรงนี้แหละทำให้เขาแบบยอมรับคุณนะยอมรับคุณมากๆในไพ่ใบที่39ไม่ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นอย่างไรก็ตามแต่ตอนนี้เขารู้สึกอย่างนี้ เขามาชั่งน้ำหนักเปรียบเทียบดูแล้วว่าคนที่มีเหตุผลที่สุดก็คือคุณนะครับ ทีนี้ไพ่ใบถัดไปนะครับนะถ้าถามว่าเขาจะกลับมาไหมนะครับได้ไพ่ใบนี้นะไพ่ใบนี้มันหมายถึงการเกียจคร้านปล่อยปละละเลยปล่อยให้เป็นไปตามยถากรรม ตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดสินใจ นะครับนะตอนนี้เขายังคิดว่าเขายังเลือกได้ประมาณนี้นะครับนะแต่ผมมองว่าการกลับมาของคุณกับเขาเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะครับนะเพราะในไพ่มันขึ้นมาเลยว่าคุณกับเขามันมีปัญหาสะสม คุณมีปมในใจกับเขา เขามีปัญหาสะสมอะไรทำนองนี้นะซึ่งบางทีเขาเองก็ไม่อยากเอาปัญหาตรงนี้นะครับนะมาให้คุณแก้หรือคุณก็ไม่แก้คุณก็ช่างแม่งมันเถอะมันจะเป็นอย่างไรนะถ้ากลับมาก็กลับมาคุณก็เฉยๆประมาณนี้เพราะคุณเหมือนอดีตมันฝังใจไปแล้วอะนะครับนะ เหมือนคุณมีปมไปแล้วอะนะทำให้คุณแบบ อยากจะอยู่ก็อยู่อยากจะไปก็ไปอะไรก็เรื่องของมึงประมาณนี้ในไพ่ใบที่33หรือถ้าเขากลับมาเนี่ยคุณก็อาจจะรอเหยียบหรือรอสมน้ำหน้าเขาอยู่ก็เป็นได้เพราะว่าตอนนี้ผมมองว่าคุณก็สามารถเลือกได้นะเพราะในมือของคุณเนี่ยถือรีโมทอยู่ คุณจะกดหยุดก็ได้หรือคุณจะกดไปต่อก็ได้อันนี้มันอยู่ที่คุณแต่ผมมองว่าผู้ชายคนนี้ยังไม่คิด หรือยังไม่กล้าที่จะกลับมา 100% เพราะเขารู้เนี่ยนะเหมือนเขามีปมบางสิ่งบางอย่างที่ เขาคิดว่ากลับมามันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วหรือบางคู่กลับมามันก็เหมือนเดิมมันเหมือนปัญหาสะสมประมาณนี้ซึ่งพลังงานตอนนี้ มันก็มองว่า เขาก็เลือกที่จะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้แหละนะยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร 100% นะครับนะ แล้วก็ ผมมองว่าคุณกับเขายังมีหลายอย่างที่ต้องปรับปรุงนะคุณเองก็มีข้อเสียนะอย่าคิดว่าตัวเองไม่มีข้อเสียนะครับนะลองกลับไปดู นะบ้านช่องห้องหับเป็นอย่างไรนะครับนะ เนื้อตัวเสื้อผ้าหน้าผมเป็นอย่างไรนะครับนะ คุณละเลยอะไรไปหรือเปล่าที่ผ่านมาเจอปัญหาเกิดขึ้นมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วคุณใช้ชีวิตอย่างไรลองเก็บไปคิดเองหรือถ้าคุณอยากเจาะลึกมากกว่านี้ทักมาดูดวงส่วนตัวกับผมที่บ้านเขียวได้เลยนะครับผมรอเปิดดวงนะเพื่อหาทางออกให้กับคุณผมรอเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคุณนะอย่างน้อยคุณก็ได้อะไรกลับไปเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตหรือการตัดสินใจนะครับทักมาดูรีวิวได้นะรีวิวของผมเป็นรีวิวจริงทุกสิ่งทุกอย่างในช่องของผมจะเรียวนะจะจริงนะมีสลิปการโอนจองนะครับทักมาดูได้เลยนะครับ โอเคสำหรับคนที่เลือกไพ่ชุดที่1ขอให้คุณโชคดีนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ถัดไปเรามาดูดวงของคนที่เลือกไพ่ชุดที่2กันครับ ไพ่ชุดที่2นะครับนะปัญหาอะไรนะครับเมื่อเขาได้ไปอยู่กับมือที่3แล้วเขารู้สึกทุกข์เขารู้สึกหงุดหงิดเขารู้สึกไม่สบายใจ นะครับนะจนเขานึกถึงคุณ ปัญหาแรก ความขัดแย้งในบ้าน น่าจะเป็นแฟนเก่าของผู้หญิงคนนั้นหรือ คนที่ยังคุยยังติดต่ออยู่กับผู้หญิงคนนั้นเพราะไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับรอยขัดแย้ง รอยแตกร้าวหรือทางสามแยก มือที่3คนนั้นอาจจะมีใครบางคนนะนอกจากแฟนคุณของคุณอยู่ก็ได้ซึ่งแฟนของคุณรู้นะครับนะ ถัดไปอะไรที่เขาหงุดหงิดที่เขาไม่โอเคอีกเมื่อเขาได้ตัดสินใจเลือกมือที่3คนนั้นไปแล้วก็คือ การรับผิดชอบ นะครับนะเหมือนเขาเนี่ยต้องลงไปทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่ตอนที่เขาอยู่กับคุณนะเขาไม่ต้องทำอย่างนี้เลยคุณอาจจะเป็นคนทำให้เขาด้วยซ้ำนะแต่ตอนนี้เขาต้องลงไปรับผิดชอบไม่ได้รับผิดชอบแค่มือที่3คนเดียวนะ ครอบครัวหรือลูกเต้าหรือคนรอบข้างหรือเพื่อนฝูงหรือพี่น้อง ต้องรับผิดชอบไม่ใช่แค่มือที่3คนเดียวนะภาระเพิ่มมาอีกทำให้เขาเหนื่อยมากนะเขาพยายามปรับตัวกับมือที่3คนนี้แล้วแต่ว่าเขาเองก็รู้สึกเหนื่อย มันต้องรับผิดชอบเยอะ นะครับนะผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเขาเลยนะครับแล้วไปเนี่ยไม่ได้มีความสุขนะมีปัญหาด้วยนะครับในไพ่ใบที่78นี่แหละคือปัญหาที่เขาทำให้นึกถึงคุณนะ ทีนี้ความดีอะไรนะครับนะความดีอะไรที่ทำให้เขานึกถึงคุณหรือคุณมีอะไรดี นะครับจากหน้าไพ่ใบนี้ภาพจำของเขาที่ยังวนเวียน อยู่นะก็คือ คุณเคยตกลงปรงใจเคยสัญญากับเขาเอาไว้จริงหรือไม่จริง คุณกับเขาเคยเกี่ยวข้อยเคยพูดเคยตกลงเคยสัญญาหรือเคยแต่งงานเคยตกลงมั่นหมายเอาไว้อย่างดิบอย่างดี นะครับนะเขายังคิดถึงคำสัญญานั้นนะครับนะแล้วก็ ในไพ่ใบที่83นะครับนะ เขานึกถึง บ้านนะบ้านที่เขาเคยอยู่กับคุณที่ที่เขาเคยอยู่กับคุณ ที่ที่เขาเคยไปกับคุณนะเวลาที่เขาขับรถผ่านหรือเขาไปเจอหรือเขาไปที่นั่นเขานึกถึงคุณเสมอนะในไพ่ใบที่83นะครับ ที่แน่ๆผมมองว่าก็คือคำสัญญาการตกลงนั่นแหละนะหรือเคยสาบานอะไรกันไว้ทำให้เขายังลืมคุณไม่ได้ทำให้เขายังลืมคุณไม่ลงนะสิ่งนี้แหละที่เขา ยังนึก ยังวนเวียน ยังทำให้เขาคิดหรือยังทำให้เขาแบบ ตัดใจจากคุณไม่ได้ 100% นะครับหรือตอนที่เขาอยู่กับคุณเขาสบายใจกว่านี้เขาไม่ต้องมาแบกรับเพราะคุณคอยอยู่ข้างหลังเขา คอย support ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะคุณจะคอยอยู่ข้างๆจะคอยเป็นกำลังใจให้ นะครับทีนี้มาดูกันว่าเขาจะกลับมาไหม นะในไพ่ที่เปิดออกมานะครับนะ ในไพ่ใบที่82นะครับไพ่ใบนี้มันหมายถึงการผ่อนคลายจากความเครียดนะครับนะสนุกสนานนะ ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาครับนะไพ่ตรงนี้ ชัดเจนเลยว่าเขาจะกลับมาหรือคุณกับเขาเนี่ยยังมีจุดหนึ่งที่มันลงตัวต่อกัน อาจจะมีข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาต้องกลับมาเจอกันหรือคำสัญญาบางสิ่งบางอย่างหรือคำพูดบางสิ่งบางอย่างนะครับนะ ทำให้เขากลับมา คุยกับคุณมาเคลียร์ใจหรือมาตกลงบางสิ่งบางอย่างกับคุณแต่ไพ่ใบนี้มันยังไม่ได้ให้พลังงานที่เป็นทางการเท่าไหร่มันหมายถึงการผ่อนคลายจากความเครียดซึ่งมันอาจจะหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกเครียดเมื่อไหร่ที่เขามีภาระเมื่อไหร่ที่เขารู้สึกไม่โอเคกับฝั่งโน้นเขาจะกลับมาหาคุณประมาณนี้ในไพ่ใบที่82เพราะไพ่มันให้พลังงานของความผ่อนคลายมันไม่ได้ให้พลังงานของความเป็นทางการดังนั้นการที่เขากลับมาเนี่ยอาจจะกลับมาเพราะว่า มีปัญหากลับมาพึ่งคุณกลับมาหาคุณกลับมาหาความสุขกลับมาเพราะคิดถึงกลับมาเพราะข้อตกลงบางสิ่งบางอย่างกลับมาเพราะความแตกต่างความแตกต่างที่เขาอยู่กับคุณตอนนั้นเขาอยู่กับคุณเขาไม่มีมือที่สามเขาคิดว่าเขากับคุณแตกต่างคงไปกันไม่ได้แต่สุดท้ายแล้วเขาคิดว่าความแตกต่างนี้แหละที่มันเติมเต็มเขากับคุณให้มันเต็มนะเขาก็เลยกลับมาประมาณนี้นะครับหรือกลับมาเรื่องเงินเรื่องทองก็ตามแต่ไพ่บอกว่าเขาจะกลับมาเจอคุณในเร็วๆนี้ไม่เกิน2เดือนหรือไม่เกิน2สัปดาห์นะหรืออาจจะวันที่8วันที่2จะมีเลข2และเลข8นี่แหละที่คุณกับเขาได้เจอกันหรือได้พูดคุยกัน ถ้าคุณน้อมรับคำทำนายนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้มันตรงกับคุณหรือคำทำนายนี้มันจริงมันใช่มันโดนใจนะขอให้คุณกดติดตามกดแชร์นะครับหรือถ้าอยากเจาะลึกเฉพาะดวงชะตาของคุณเลยแกะดวงชะตาของคุณเลยทักมาที่บ้านเขียวได้เลยนะครับนะผมยินดีเปิดไพ่เจาะลึกเฉพาะดวงชะตาของคุณผมดูให้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักการเงินการงานศัตรูอุปสรรคสุขภาพมือที่3ถามได้ทุกเรื่องยกเว้นการเป็นการตายนะครับหากคุณสนใจทักมาได้เลยวันนี้ผมขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ